สวัสดีค่ะกระซิบบอกเรามาแนะนำรถกระบะมือสองอีกแล้วนะคะทุกท่านหล่อๆราคาถูกๆกันเลยทีเดียวค่ะคันนี้ 142,000 บาทราคานี้นะคะถูกๆคุ้มๆค่ะทุกท่าน isuzu d-max 2,500 cc Common Rail ดีเซลนะคะเป็นรถมือ2ปี 05 4 ประตูด้วยนะคะพื้นที่ใช้สอยกว้างๆค่ะบรรทุกก็ได้นะคะคันนี้ขายตามสภาพค่ะในราคา 142,000 บาทตามสภาพรถมือสองเลยค่ะ ภาษีพรบปี 66 นะคะขาด 1 ปีค่ะทุกท่าน เครื่องดีเกียร์ดีช่วงล่างดีใช้งานได้ปกตินะคะแอร์เย็นเพลงดังค่ะภายในสวยนะคะสภาพตามนี้เลย กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้าพวงมาลัยเป็น power นะคะเบาะสวยทรงสวยค่ะแม็กดูดีนะคะสีสันรอบคันก็ไม่น่าเกลียดค่ะรถอยู่ที่ จังหวัดขอนแก่นนะคะอยู่ใกล้กับเรือนจำกลางขอนแก่นค่ะ 142,000 บาทเท่านั้นนะคะสนใจจับจองเป็นเจ้าของติดต่อสายตรงเข้าไปได้เลยค่ะตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้แอดมินเพียงแนะนำเท่านั้นนะคะถ้าถูกใจยังไงต้องเข้าไปรับชมด้วยตัวเองนะคะเพื่อประโยชน์ของท่านโดยแท้จริงสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ